จากภรรยาที่ถูกดูถูกสู่ราชินีแห่งการแก้แค้นที่ไม่มีใครหยุดยั้งนี่ไม่ใช่เรื่องรักนี่คือสงคราม คืนนั้นที่คฤหาสน์อากาศเย็นยะเยือกผิดปกติแม้ว่าเครื่องปรับอากาศจะถูกตั้งค่าไว้ที่อุณหภูมิสบายๆก็ตามแสงไฟจากโคมไฟคริสตัลกลางห้องโถงใหญ่ส่องประกายเจิดจ้าแต่กลับไม่สามารถขับไล่เงาทึมมืดที่ทอดตัวอยู่บนใบหน้าของคนทั้งสามได้ อรยายืนนิ่งอยู่กลางห้องบนพรมเปอร์เซียเนื้อดีผืนยักย้ายที่เธอเคยเลือกซื้อกับมือเมื่อหลายปีก่อนผานิชสามีของเธอกำลังยืนโกธรอยู่ข้างหน้าใบหน้าหล่อเหลาที่เคยทำให้เธอหลงไหลบัดนี้บิดเบี้ยวด้วยความโกรธเกรี้ยวที่ไม่พยายามปิดบังเขากำลังจ้องมองเธอด้วยสายตาที่เย็นชาราวกับเธอกำลังเป็นสิ่งของที่น่ารังเกียจไม่ใช่ภรรยาที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานับ10 ปี ผมพูดไม่ชัดหรือไงอรยาผานิชตะคอกเสียงดังทำลายความเงียบที่น่าอึดอัดผมบอกให้คุณขอโทษคุณมีนตราเดี๋ยวนี้ขอโทษสำหรับความผิดพลาดโง่ๆของคุณที่ทำให้เธอต้องเสียความรู้สึกทำให้อาชีพการงานของเธอเกือบจะพังพินาศ อรยาปลายตามองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าอย่างสมบทนิ่งความผิดพลาดโง่ๆที่ผานิชอ้างถึงคือการที่ทีมกฎหมายของบริษัทในเครือซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลทางอ้อมของเธอได้ดำเนินการตรวจสอบประวัติของพรีเซนเตอร์คนใหม่ที่ผานิชยืนกรานจะจ้างมาด้วยค่าตัวมหาศาลและทีมงานก็พบความจริงที่ว่ามีนตรากำลังพัวพันกับคดียาเสพติดและมีการปลอมแปลงเอกสารสำคัญ ดิฉันแค่ทำตามขั้นตอนนะคะผานิชอรยาเอ่ยด้วยน้ำเสียงราบเรียบไร้ซึ่งอารมณ์ใดๆมันเป็นกระบวนการตรวจสอบความเสี่ยงของบริษัทเพื่อปกป้องสิ่งที่คุณสร้างมาทั้งหมด ผานิชหัวเราะในลำคอปกป้องหรอคุณกำลังจะบอกว่าผมโง่หรือไงผมดูไม่ออกหรือว่าคุณกำลังอิจฉาที่คุณมีนตรากำลังจะมาแทนที่คุณทนไม่ได้ที่ผมมีความสุขกับคนอื่นคุณมันก็แค่ผู้หญิงขี้อิจฉาที่กำลังจะถูกทิ้ง คำพูดเหล่านั้นเหมือนคมมีดที่กรีดลงบนหัวใจที่ด้านชาของเธอ มีนตรายกมือขึ้นปาดน้ำตาที่ไม่มีอยู่จริงคุณผานิชขยาว่าคุณอรยาเลยค่ะมีนเข้าใจว่าเธอคงจะเสียใจที่เห็นคุณรักมีนมีนยอมถอยก็ได้ค่ะมีนไม่อยากเป็นต้นเหตุให้ครอบครัวของคุณต้องแตกแยกเธอลุกขึ้นยืนทำท่าจะเดินจากไป เดี๋ยวครับมีนตราผานิชรีบฉุดแขนเธอไว้ทันทีเห็นไหมเห็นสิ่งที่ผู้หญิงอย่างคุณทำหรือยังคุณกำลังขับไล่ความสุขเดียวของผมไปอรยา ผมจะสั่งคุณเป็นครั้งสุดท้ายขอโทษคุณมีนตราซะแล้วคุกเข่าลงคุกเข่าขอโทษเธอที่ทำให้เธอต้องอับอาย คำว่าคุกเข่าดังก้องอยู่ในโสตประสาทของอรยามันคือฟางเส้นสุดท้ายตลอดหลายปีที่ผ่านมาเธอทำงานหนักยิ่งกว่าใครเธอคือมันสมองที่วางกลยุทธ์ทางธุรกิจทั้งหมดเธอคือคนที่เจรจาต่อรองกับคู่ค้าที่แข็งกร้าวที่สุดเธอคือคนที่คอยตามล้างตามเช็ดปัญหาที่ผานิชก่อขึ้นจากความเย่อหยิ่งและอารมณ์ร้อนของเขา อรยาสูดหายใจเข้าลึกความคิดในหัวของเธอทำงานอย่างรวดเร็วประมวลผลความเสียหายและวางแผนการขั้นต่อไปในเสี้ยววินาที ถ้าดิฉันคุกเข่าแล้วอรยาเงยหน้าขึ้นสบตาผานิชโดยตรงดวงตาของเธอนิ่งสงบจนน่ากลัวทุกอย่างจะจบใช่ไหมคะคุณจะพอใจ เสียงของเธอเยือกเย็นราวกับน้ำแข็งทำให้ผานิชชะงักไปชั่วครู่กับความเปลี่ยนแปลงนั้นแต่ความหยิ่งผยองก็กลับเข้ามาครอบงำเขาอย่างรวดเร็วแน่นอนแค่คุกเข่าแล้วพูดคำว่าขอโทษออกมาจากปากเน่าของคุณมันยากนักหรือไงเขากระชากเสียงพลางดึงมีนตราเข้ามาแนบชิดแสดงความเป็นเจ้าของอย่างเปิดเผย อรยาหลับตาลงชั่วครู่เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้งความอบอุ่นสุดท้ายที่เคยมีต่อผู้ชายตรงหน้าก็หายไปจนหมดสิ้นเธอมองหน้าผานิตมองหน้ามีนตราแล้วค่อยๆย่อตัวลงเข่าข้างหนึ่งแต่ลงบนพรมเปอร์เซียที่เย็นเฉียบตามด้วยเข่าอีกข้างหนึ่ง ดิฉันขอโทษอรยากล่าวด้วยน้ำเสียงที่ชัดเจนก้องกังวานไปทั่วห้องดิฉันขอโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง คำขอโทษนี้ไม่ได้หมายถึงมีนตรามันคือคำขอโทษต่อตัวเธอเองที่โง่เขลามานานหลายปี ผานิชพยักหน้าอย่างพึงพอใจดีจำไว้ว่าที่นี่ใครเป็นใหญ่ไปให้พ้นหน้าผมได้แล้ว ผมไม่อยากเห็นหน้าคุณ อรยาไม่พูดอะไรอีก เธอลุกขึ้นยืนอย่างมั่นคงปัดฝุ่นที่มองไม่เห็นออกจากกระโปรงราคาแพงของเธอแล้วหันหลังเดินออกจากห้องโถงนั้นทันทีไม่มีการหันกลับมามองไม่มีการหลั่งน้ำตามีเพียงแผ่นหลังที่ตั้งตรงและสง่างาม เมื่อเธอก้าวเท้าออกจากประตูคฤหาสน์หลังนั้นความรู้สึกแรกที่เธอสัมผัสได้ไม่ใช่ความเศร้าโศกแต่คืออิสรภาพอากาศยามค่ำคืนที่เคยหนาวเย็นบัดนี้กลับให้ความรู้สึกสดชื่นอย่างประหลาดเธอก้าวขึ้นรถสปอร์ตคันเล็กของเธอที่จอดรออยู่สตาร์ทเครื่องยนต์และขับมันออกไปจากนกที่เธอเรียกว่าบ้านตลอด10 ปีที่ผ่านมา ในขณะเดียวกันที่ห้องโถงใหญ่ผานิชกำลังดื่มฉลองชัยชนะของเขากับมีนตรา ที่รักขมินไม่เคยเห็นใครกล้าหือกับคุณเลยมีนตราคล้องแขนรอบคอเขาโดยเฉพาะยายหน้าจืดนั่น สมน้ำหน้าจริงๆที่กล้ามาขัดขวางทางของเรา ผานิชหัวเราะอย่างบ้าคลั่งแน่นอนสิที่รักในอาณาจักรแห่งนี้ผมคือพระเจ้านั่นมันก็แค่เครื่องประดับเก่าๆที่รอวันถูกลบทิ้งเท่านั้นแหละ เขาไม่รู้เลยว่าการกระทำอันโง่เขลาในค่ำคืนนี้เขาไม่ได้แค่สูญเสียภรรยาไปแต่เขากำลังสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง อรยาขับรถมุ่งหน้าสู่ใจกลางเมืองในมือเธอถือโทรศัพท์เครื่องสำรองที่ไม่มีใครรู้ว่าเธอมีคริสถึงเวลาแล้วค่ะเริ่ม Queen Protocol ได้เลย เกมได้เริ่มขึ้นแล้วผานิชเธอกระซิบกับตัวเอง เช้าวันรุ่งขึ้นผานิชตื่นขึ้นมาด้วยอาการปวดหัวอย่างรุนแรงจากแอลกอฮอล์เขารู้สึกหงุดหงิดที่ไม่มีกาแฟร้อนและอาหารเช้าที่เขาคุ้นเคยรออยู่บนโต๊ะมีนตรายังคงนอนหลับไม่รู้เรื่องอยู่บนเตียงเขามองเธอด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไปเล็กน้อยความน่าดึงดูดเมื่อคืนลดลงไปมากเมื่อเทียบกับความวุ่นวายที่เขากำลังจะเผชิญ อรยาเขาตะโกนเรียกชื่อภรรยาตามความเคยชินแต่สิ่งที่ตอบกลับมาคือความเงียบเขาขมวดคิ้วก่อนจะตะโกนเรียกแม่บ้านป้าน้อมป้าน้อมกาแฟฉันละแต่ก็ยังคงเงียบกริบเหมือนเดิม ความโกรธเริ่มก่อตัวขึ้นอีกครั้งเขากระแทกประตูห้องนอนเดินลงมาข้างล่างสิ่งที่เขาพบคือคฤหาสน์ที่ว่างเปล่าราวกับบ้านร้างคนรับใช้ที่เคยมีอยู่หลายสิบคนหายไปไหนหมด เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อจะโทรหาหัวหน้าแม่บ้านแต่หน้าจอกลับแสดงข้อความว่าไม่มีสัญญาณเขาสบทแล้วหยิบโทรศัพท์บ้านแต่ก็ไม่มีสัญญาณเช่นกันอินเทอร์เน็ตระบบรักษาความปลอดภัยทุกอย่างในบ้านหลังนี้ออฟไลน์ไปหมด ผานิชเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติอย่างรุนแรงเขาวิ่งไปที่โรงรถรถของเขาจอดอยู่ครบทุกคันยกเว้นรถสปอร์ตคันเล็กของอรยาในที่สุดสมองที่มึนงงของเขาก็เริ่มประติดประต่อเรื่องราวได้ มันหนีไปยายศักดิ์สเลวกล่าหนีผมไปเขากำหมัดแน่นด้วยความโกรธแต่ส่วนหนึ่งของความรู้สึกนั้นคือความหวาดกลัวที่เขาไม่เคยยอมรับ เขาแต่งตัวอย่างลวกๆแล้วขับรถของตัวเองมุ่งหน้าไปยังบริษัท PK Group โดยไม่สนใจมีนตราที่เพิ่งตื่นและตะโกนเรียกเขาตามหลัง เมื่อเขามาถึงล็อบบี้ของตึก PK Group สิ่งแรกที่เขาเห็นคือความโกลาหลพนักงานหลายคนกำลังจับกลุ่มคุยกันด้วยสีหน้าตื่นตระหนกระบบรักษาความปลอดภัยที่หน้าประตูดูเหมือนจะไม่ทำงานบัตรผ่านของเขาไม่สามารถสแกนได้ นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นวะเขาตะคอกใส่พนักงานรักษาความปลอดภัย ขอโทษครับท่านประธานรปภ.หน้าซีดเผือดระบบมันล่มหมดเลยครับเราไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลอะไรได้เลยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ ผานิชกระแทกเท้ากระเด็นและวิ่งตรงไปยังลิฟต์ผู้บริหารแต่ลิฟต์ก็ไม่ทำงานเช่นกันเขาต้องวิ่งขึ้นบันไดหนีไฟไปยังชั้นผู้บริหารด้วยความหัวเสีย เมื่อไปถึงห้องทำงานของเขาเลขาส่วนตัวก็วิ่งหน้าตื่นเข้ามาหา ท่านประธานคะแย่แล้วค่ะตลาดหุ้นเปิดมาหุ้นของเราดิ่งลงแห้งเลยค่ะ ว่าไงนะผานิชแทบไม่เชื่อหูตัวเองทำไมมันเกิดอะไรขึ้น เราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะท่านเลขากลับแทบจะร้องไห้เมื่อคืนนี้ระบบป้องกันความปลอดภัยขั้นสูงสุดของเราถูกปิดตัวลงค่ะและดูเหมือนว่ามีข้อมูลการเจรจาต่อรองที่สำคัญมากๆของเรากับกลุ่มทุนจากตะวันออกกลางรั่วไหลออกไปค่ะ ตอนนี้พวกเขายกเลิกสัญญาแล้วและกำลังจะฟ้องเราข้อหาฉ้อโกง ผานิชทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ทำงานของเขาโลกทั้งใบดูเหมือนกำลังหมุนคว้าง ใครทำใครมันกล้าทำแบบนี้เขาพึมพำและแล้วใบหน้าของอรยาก็ลอยขึ้นมาใบหน้าที่นิ่งสงบจนน่ากลัวในขณะที่เธอกำลังคุกเข่าลงต่อหน้าเขาเมื่อคืนนี้ อรยาเขาคำรามชื่อเธอออกมามันเป็นฝีมือของยายนั่น มันต้องใช่แน่ๆในขณะเดียวกันที่เพนท์เฮาส์อีกฟากหนึ่งของเมืองอรยากำลังนั่งจิบกาแฟยามเช้าอย่างสงบเธอมองดูจอภาพขนาดใหญ่ที่กำลังแสดงสถานการณ์ความโกลาหลทั้งหมดที่เกิดขึ้นใน PK Group แบบเรียลไทม์ Queen Protocol ไม่ใช่แค่การตัดการเข้าถึงแต่คือการถอนการสนับสนุนทั้งหมดที่เธอเคยค้ำจุนอาณาจักรนี้ไว้เธอกระซิบกับตัวเอง ระบบป้องกันความปลอดภัยที่เธอสร้างขึ้นเองกับมือเมื่อเธอคอยอัปเดตและดูแลมันก็กลายเป็นช่องโหว่ขนาดใหญ่ให้คู่แข่งโจมตีข้อมูลที่รั่วไหลคือข้อมูลที่เธอจงใจปล่อยออกไปในจังหวะที่เหมาะสมคริสเธอเรียกผู้ช่วยที่กำลังทำงานอยู่ด้านหลังปล่อยข่าวลือเล็กๆเรื่องการตรวจสอบภายในเกี่ยวกับพฤติกรรมของ CEO ออกไปให้ตลาดเริ่มสงสัยในตัวผานิช รับทราบครับนายหญิง นี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้นผานิชคิดว่าการคุกเข่าคือจุดจบของเธอแต่เขาคิดผิดมันคือจุดเริ่มต้นของการล่มสลายของเขาต่างหาก กลับมาที่ PK Group ผานิชกำลังเผชิญกับพายุลูกใหม่ ท่านประธานครับแย่แล้วครับทีมกฎหมายวิ่งหน้าตื่นเข้ามาในห้องคณะกรรมการกำลักทัพและตลาดหลักทรัพย์เพิ่งส่งหนังสือขอตรวจสอบข้อมูลการใช้จ่ายส่วนตัวของท่านครับ อะไรนะผานิชกระแทกโต๊ะอย่างแรง คือมีข้อมูลหลักฐานการใช้จ่ายบัตรเครดิตของบริษัทที่ท่านใช้กับคุณมีนตราครับดูเหมือนว่าจะมีคนส่งหลักฐานทั้งหมดไปให้กลลิงต่อเต่าเมื่อเช้านี้ครับ ผานิชเริ่มหายใจติดขัดเขากำลังถูกโจมตีจากทุกทิศทุกทาง ฝีมือแกฝีมือแกคนเดียวอรยาเขาครีดร้องแกมันนางงูพิษ แกวางแผนเรื่องนี้มาตลอดใช่ไหม เขากวาดข้าวของทุกอย่างบนโต๊ะลงกับพื้นเศษแก้วแตกกระจาย ตามหาตัวมันให้เจอนักสืบที่ฉันจ้างไปมันทำอะไรอยู่ทำไมยังหามันไม่เจอ แต่สิ่งที่เขายังไม่รู้คืออรยาได้สร้างตัวตนปลอมไว้กว่า10ตัวทั่วประเทศนักสืบจะกำลังปวดหัวกับการตามหาที่ไม่มีวันสิ้นสุด มีนตราพยายามโทรหาผานิชตลอดทั้งวันแต่เขาก็ไม่รับสายเธอเริ่มรู้สึกถึงความไม่มั่นคงความฝันที่จะได้ทุกอย่างเริ่มสลายไป ไม่ฉันจะยอมแพ้แบบนี้ไม่ได้เธอกัดฟันถ้าแกเล่นงานผานิชฉันก็จะเล่นงานแกอรยา แต่มีนตราไม่รู้เลยว่าการกระทำนี้กำลังขุดหลุมฝังตัวเองให้ลึกยิ่งขึ้น ค่ำวันนั้นที่คฤหาสน์ผานิชนั่งอยู่ในความมืดเขาดื่มเหล้าไปเกือบหมดขวดโทรศัพท์ที่เคยดังไม่หยุดจากบรรดาผู้บริหารบัดนี้กลับเงียบกริบ พวกแก พวกแกกำลังรวมหัวกันหักหลังฉันเขาคำราม เขาลองเข้าสู่ระบบเซิร์ฟเวอร์หลักของบริษัทผ่านคอมพิวเตอร์ส่วนตัวแต่สิ่งที่ปรากฏขึ้นคือหน้าจอสีดำสนิทพร้อมข้อความสีแดงกระพริบเพียงบรรทัดเดียว การเข้าถึงถูกปฏิเสธ Queen Protocol ถูกเปิดใช้งานแล้ว Queen Protocol เขาพึมพำมันคืออะไรวะอรยา แกทำอะไรกับบริษัทของฉัน ในที่สุดเขาก็ต้องยอมรับความจริงที่โหดร้ายอรยาไม่ใช่แค่ภรรยาไม่ใช่แค่เครื่องประดับไม่ใช่แค่ผู้ช่วยเธอคือทุกสิ่งทุกอย่างเธอคือเสาหลักที่ค้ำจุนปราสาททรายของเขาไว้ และการที่เขาบังคับให้เธอคุกเข่าเขาไม่ได้แค่ดูถูกเธอเขาได้ทุบทำลายเสาต้นสุดท้ายที่ค้ำจุนชีวิตของเขาลงด้วยมือของตัวเอง ฮ่าฮ่าฮ่าผานิชเริ่มหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่ง นี่คือจุดเริ่มต้นของความคลั่งอย่างแท้จริง อรยาเงยหน้าขึ้นจากจอคอมพิวเตอร์เสียงเคาะประตูที่ดังขึ้นทำให้นางรู้สึกว่ามีคนมาเยือน เข้ามา นางพูดอย่างสงบ คุณวิรัตรองประธานฝ่ายการเงินก้าวเข้ามาพร้อมกับสีหน้าที่เคร่งเครียด ท่านประธานมีเรื่องด่วนครับ อรยายิ้มบางๆดิฉันรู้แล้วล่ะค่ะคุณวิรัตคณะกรรมการกำลังจะเรียกประชุมด่วนโดยไม่มีผานิชใช่ไหม คุณวิรัตท่าทางประหลาดใจท่านประธานรู้ได้อย่างไร เพราะดิฉันคือคนส่งคำเชิญนัดประชุมนั้น อรยากล่าวพร้อมกับลุกขึ้นยืน และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เดอะ โซเวเรนจะต้องปรากฏตัวแล้ว ที่ห้องประชุมลับในโรงแรม5ดาวแห่งหนึ่ง คณะกรรมการบริหารของ PK Group กำลังนั่งรอด้วยความตึงเครียด นี่เรากำลังทำอะไรกันอยู่ กรรมการท่านหนึ่งถามด้วยเสียงสั่น การประชุมโดยไม่มีประธาน นี่มันการกบฏชัดๆ คุณวิรัตที่กำลังนั่งอยู่ตรงหัวโต๊ะส่งเสียงตอบอย่างหนักแน่น นี่ไม่ใช่การกบฏแต่เป็นการปกป้องบริษัทที่เราทุกคนรัก ทันใดนั้นประตูห้องประชุมก็เปิดออกอรยาในชุดสูทสีดำก้าวเข้ามาอย่างสง่างาม สวัสดีค่ะทุกท่าน นางกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยอำนาจ ความเงียบเข้าครอบงำห้องทันที คุณอรยา กรรมการอาวุโสพูดด้วยความประหลาดใจ ในฐานะตัวแทนของเดอะ โซเวเรน กลุ่มผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดของ PK Group ดิฉันขอขอบคุณที่ทุกท่านมาร่วมประชุมในครั้งนี้ คำพูดของนางทำให้ทุกคนในห้องตกตะลึง เดอะโซเวเรน คือคุณ กรรมการอีกท่านพูดด้วยความไม่เชื่อ อรยาเดินไปยังหัวโต๊ะอย่างมั่นคง ใช่ค่ะและนี่คือหลักฐาน นางให้สัญญาณกับคริสที่ยืนอยู่ด้านหลัง จอภาพขนาดใหญ่บนผนังเปิดขึ้นแสดงโครงสร้างการถือหุ้นที่แท้จริงของบริษัท ตลอด 10 ปีที่ผ่านมาเดอะโซเวเรนคือผู้ค้ำจุนบริษัทนี้มาตลอด อรยากเล่าและตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจแล้วพวกคุณจะจมไปกับเรือลำนี้หรือจะเลือกรอดไปด้วยกัน ขณะเดียวกันที่คฤหาสน์ผานิชกำลังอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่ ตาหามันให้เจอ ฉันจะให้เงินเพิ่มอีก2 เท่า เขาตะโกนใส่โทรศัพท์ มีนตราที่กำลังนั่งอยู่ในมุมห้องด้วยสีหน้าวิตกกังวลพยายามเสนอความคิด ที่รักค่ะบางทีเราอาจควร หุบปาก ผานิชหันไปตะคอก ทั้งหมดนี่เป็นเพราะแก ถ้าแกไม่มาอย่างนี้ยายอรยาก็ทำอะไรฉัน ณตรารู้สึกเจ็บปวดจากคำพูดนั้นแต่เธอก็เก็บความรู้สึกไว้ มีนแค่ต้องการช่วย ผานิชหัวเราะอย่างขมขื่น ตอนนี้ไม่มีใครช่วยอะไรฉันได้แล้ว นอกจากยายนั่นอรยา ความจริงที่ว่าเขาต้องพึ่งพาออนยาในวินาทีที่ยากลำบากนี้ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดยิ่งกว่าการสูญเสียบริษัท กลับมาที่ห้องประชุมอรยากำลังนำเสนอแผนฟื้นฟูบริษัท Queen Protocol เฟส 2ไม่ใช่แค่การฟื้นฟูแต่คือการปฏิวัติ นางกล่าวพร้อมกับแสดงโครงการวิจัยลับที่เธอพัฒนามานาน3 ปี นี่คือนวัตกรรมที่จะเปลี่ยนโฉมอุตสาหกรรมเลย กรรมการท่านหนึ่งพูดด้วยความตื่นเต้น ใช่ค่ะ อรยายิ้ม แต่โครงการนี้จะสำเร็จได้โอลี่ถ้าเรากำจัดมะเร็งร้ายที่กำลังทำลายบริษัทของเราออกไป ทุกคนในห้องรู้ดีว่ามะเร็งร้ายที่ว่าคือใคร ผมขอเวลาคิดหน่อย กรรมการอาวุโสกล่าว อรยาไม่ตอบโต้แต่เพียงกดปุ่มบนรีโมทภาพบนจอเปลี่ยนเป็นกราฟหุ้นที่กำลังดิ่งเหว ตลาดกำลังรอการตัดสินใจของเรา นางกล่าวอย่างสงบ ทุกนาทีที่เรารอบริษัทก็เสียมูลค่าเพิ่มขึ้น คุณวิรัตลุกขึ้นยืน ผมสนับสนุนท่านอรยา 100% 1-1 กรรมการเริ่มแสดงการสนับสนุนในที่สุด กรรมการอาวุโสก็ถอนหายใจยาว ตกลงผมสนับสนุนเช่นกัน อรยายิ้มอย่างอ่อนโยน ขอบคุณค่ะแล้วตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องจัดการกับเรื่องอื่นแล้ว นางมองออกไปนอกหน้าต่างที่ซึ่งมินตรากำลังเดินทางไปยังสำนักข่าวแห่งหนึ่งด้วยความมั่นใจ ณตราเชื่อว่าเรื่องโกหกของเธอจะสามารถทำลายอรยาได้แต่เธอไม่รู้ว่าเครือข่ายของอรยากว้างขวางกว่าที่เธอคิด คริส อรยาพูดผ่านโทรศัพท์ เตรียมแพ็กเกจข้อมูลเกี่ยวกับนอตราให้พร้อม เราจะปล่อยมันเมื่อเวลาที่เหมาะสม รับทราบครับนายหญิง ขณะนอตรากำลังให้สัมภาษณ์นักข่าวเกี่ยวกับเรื่องอื้อฉาวของอรยา เธอไม่รู้ว่าไฟล์ข้อมูลเกี่ยวกับความผิดของเธอเองกำลังจะถูกเปิดเผย ผานิชที่กำลังเมาอยู่ในคฤหาสน์ได้รับโทรศัพท์จากคุณวิรัต อะไร เขาตะโกน คณะกรรมการลงมติให้ฉันพักงาน พวกมันบ้าไปแล้ว เมื่อเขาเห็นข่าวนตราที่เริ่มแพร่กระจายออนไลน์ เขาก็รู้สึกว่าพื้นโลกกำลังสูญเสียไปจาก Under his feet มัน เขาพึมพำ นอตราวิ่งกลับเข้าบ้านด้วยสีหน้าขาวซีด ผานิชช่วยฉันด้วย ข่าว แต่ผานิชเพียงแต่มองเธอด้วยสายตาเย็นชา ออกไปให้ฉันอยู่คนเดียว ในขณะที่อาณาจักรของเขากำลังพังถล่มอรยากำลังเตรียมพร้อมสำหรับขั้นตอนต่อไป ถึงเวลาแล้วสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นางกระซิบกับตัวเองขณะมองดูเมืองจากเพนท์เฮาส์ เกมแห่งอำนาจเริ่มต้นและอรยากำลังจะเป็นผู้ชนะ เสียงไซเรนตำรวจดังก้องไปทั่วบริเวณคฤหาสน์แสงไฟสีน้ำเงินและแดงสาดส่องไปทั่วบริเวณอย่างน่าหวาดหวั่น ผานิชสะดุ้งจากความมึนเมาเมื่อได้ยินเสียงนั้น นี่อะไร มีนตราวิ่งลงมาจากชั้นบนด้วยใบหน้าซีดเผือก ผานิชตำรวจตำรวจมาล้อมบ้านเรา อะไร ผานิชลุกขึ้นยืนอย่างโซเซ ตำรวจมาทำไม เปิดประตู เรามีหมายค้นและหมายจับ เสียงตะโกนจากนอกประตูดังขึ้น ผานิชวิ่งไปที่หน้าต่างและมองออกไปนอกนั้นมีรถตำรวจมากกว่า10 คันและหน่วยปฏิบัติการพิเศษพร้อมอาวุธครบมือ บ้าชิ้น เขาพึมพำด้วยความตกใจ ในขณะเดียวกันที่เดเนส อรยาและคริสกำลังเฝ้าดูเหตุการณ์ผ่านกล้องวงจรปิด ทุกอย่างเป็นไปตามแผนครับนายหญิง คริสรายงาน ตำรวจได้รับหลักฐานทั้งหมดเกี่ยวกับเครือข่ายยาเสพติดของคุณมีนตราแล้ว อรยาพยักหน้าอย่างสงบ และผานิช เขาถูกกล่าวหาในข้อหาครอบครองทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำผิดกฎหมายและให้ที่พักพิงแก่ผู้ต้องหา มีนตรากำลังกรีดร้องอยู่ในห้อง ช่วยฉันด้วย ฉันถูกตั้งข้อหา ผานิชหันไปมองเธอด้วยความเกลียดชัง ทั้งหมดนี่เป็นเพราะแก ถ้าแกไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด แต่คุณก็รู้อยู่เต็มอก มีนตราตะโกนกลับ คุณก็ได้ประโยชน์จากเงินเหล่านั้น ประตูหน้าถูกทุบทำลายด้วยเครื่องกระทุ้งทีมตำรวจทะลักเข้ามาในบ้าน คุณมีนตราจันทรวันคุณถูกจับกุมในข้อหาค้ายาเสพติดและฟอกเงิน มีนตราล้มลงบนพื้นด้วยความสิ้นหวัง ไม่ฉันไม่ทำ ขณะที่ตำรวจกำลังควบคุมตัวมีนตราผานิชพยายามจะหลบหนีทางหลังบ้านแต่ถูกจับกุมได้อย่างง่ายดาย คุณผานิชรโชติคุณถูกจับกุมในข้อหาสมคบคิดและให้ที่พักพิงแก่ผู้ต้องหาคดียาเสพติด ผานิชต่อสู้ดิ้นรน ปล่อยฉัน ฉันคือผานิชรโชติพวกคุณไม่รู้หรือว่าฉันเป็นใคร แต่เสียงพูดของเขาถูกกลบด้วยเสียงกรีดร้องของมีนตรา อรยา นี่เป็นแผนของยายอรยา เธอเป็นคนทั้งหมด ที่เดเนสอรยามองดูภาพอย่างสงบ ความยุติธรรมกำลังทำงานของมัน นางกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย คริสมองนางด้วยความกังวล คุณไม่รู้สึกเสียใจบ้างหรือครับ อรยาหันมาหาเขา ความเสียใจไม่สามารถนำอะไรคืนมาได้ สิ่งที่เราทำคือปกป้องคนอื่นไม่ให้ตกเป็นเหยื่อเช่นเดียวกัน ขณะที่ผานิชและมีนตราถูกพาตัวไปยังสถานีตำรวจสื่อมวลชนนับสิบรออยู่ด้านนอกไฟแฟลชกระพริบไม่หยุด คุณผานิชคุณรู้เรื่องค้ายาของคุณมีนตราหรือไม่ คุณมีนตรา คุณมีอะไรจะพูดณตรากรีดร้องและซ่อนหน้าในขณะที่ผานิชพยายามความสง่างามแม้ในวินาทีที่อัปยศที่สุด วันต่อมาในห้องพิจารณาคดีศาลปฏิเสธการประกันตัวทั้งคู่ด้วยความร้ายแรงของข้อกล่าวหาและความเป็นไปได้ที่ผู้ต้องหาจะหลบหนีศาลจึงไม่อนุญาตให้ประกันตัว ผู้พิพากษาประกาศ ผานิชมองไปรอบๆห้องคอร์ดด้วยความสิ้นหวังเขามองหาอรยาในหมู่ผู้เข้าฟังการพิจารณาแต่เธอไม่มา ทำไมเธอไม่มา เขาพึมพำกับตัวเอง ทนายความของเขาพยักหน้าเล็กน้อย ท่านผานิชเราควรที่การต่อสู้คดี ไม่ ฉันต้องเจรยา มีนตราโกหก ฉันไม่รู้เรื่องยาเสพติดแต่หลักฐานที่ตำรวจนำเสนอมีน้ำหนักมาก บันทึกการโทรศัพท์เอกสารการโอนเงินและการบันทึกเสียงการสนทนาระหว่างเขากับนอตรา นอตราในอีกห้องพิจารณาหนึ่งกำลังให้การอเกนผานิชเพื่อลดโทษของตัวเอง เขารู้ทั้งหมด เขาเป็นคนอนุมัติทุกอย่าง เธออ้างกับอัยการ ต่อมาข่าวการจับกุมได้กลายเป็นเรื่องราวใหญ่ในสื่อมีการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเครือข่ายยาเสพติดที่ทั้งคู่มีส่วนร่วมที่ PK Group อรยากำลังจัดการกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หุ้นของเราเริ่มฟื้นตัวแล้ว คุณวิรัตรายงานด้วยรอยยิ้ม ตลาดตอบรับ positively กับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ อรยามองรายงานบนโต๊ะทำงาน เรายังมีงานอีกมากที่ต้องทำการฟื้นฟูชื่อเสียงไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ตอนนี้เรามีโอกาสแล้ว คุณวิรัตกล่าว และทุกคนในบริษัทต่างรู้สึกขอบคุณคุณ ขณะที่อรยากำลังก้าวไปข้างหน้าชีวิตของผานิชและณตรากำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ในคุกชายผานิชใช้เวลาทั้งวันนั่งจ้องกำแพงเขาพยายามติดต่ออรยาหลายครั้งแต่ทุกครั้งปฏิเสธ ทำไมเธอไม่ให้โอกาสฉันเขาพึมพำณตราในคุกหญิงกำลังเผชิญกับความจริงอันโหดร้ายของการใช้ชีวิต Behind Bars ฉันไม่ควรเธอร้องไห้ทุกคืน แต่ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องของเธอ เย็นวันหนึ่งเมื่อผานิชกำลังถูกพาตัวไปยังห้องสอบสวนเขาเห็นนอตราในระยะไกล สายตาของทั้งคู่พบกันชั่วครู่ความเกลียดชังความเสียใจและความรู้สึกถูกทรยศรวมอยู่ในนั้นณตราพยายามจะพูดอะไรบางอย่างแต่ผานิชหันหน้าไปทางอื่น ฉันไม่รู้จักเธอเขากล่าวกับเจ้าหน้าที่ณตรารู้สึกเหมือนถูกมีดแทงที่หัวใจในที่สุดเธอก็เข้าใจว่าอำนาจและความร่ำรวยที่เธอตามหามาตลอดนั้นไม่มีค่าเมื่อคำแพกับอิสรภาพและความสงบของจิตใจ ส่วนผานิชเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าอรยาไม่ได้เป็นเพียงภรรยาของเขาเธอคือผู้ที่คอยปกป้องเขาจากโลกภายนอกมาตลอด และตอนนี้เมื่อไม่มีเธอเขาต้องเผชิญกับความจริงทั้งหมดด้วยตัวเอง การชำระหนี้ได้สิ้นสุดลงแล้วแต่บาดแผลที่เหลืออยู่จะยังคงอยู่กับพวกเขาตลอดไป6 เดือนให้หลัง อรยายืนอยู่ที่ผนังกระจกสูงเต็มขั้นของห้องทำงานใหม่ในตึก PKG Strategic Holding ซึ่งเป็นชื่อใหม่ของบริษัทหลังการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่วิวเมืองเบื้องหน้ากว้างไกลและสดใสเต็มไปด้วยความหวัง ท่านประธานครับคุณวิรัตเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มรายงานผลประกอบการไตรมาสแรกออกมาแล้ว ดีเกินคาดเลยครับ อรยาหันมาพยักหน้ารับขอบคุณค่ะนี่เป็นความร่วมมือของทีมเราทุกคน ไม่ใช่แค่นั้นครับคุณวิรัตวางเอกสารบนโต๊ะโครงการวิจัยเทคโนโลยีชีวภาพของเราได้รับการตอบรับอย่างดีจากนักลงทุน หุ้นของเราพุ่งสูงขึ้นกว่า 200% จากจุดต่ำสุด ขณะเดียวกัน ในสถาบันจิตเวชแห่งหนึ่งผานิชนั่งจ้องมองผนังเปล่าๆในห้องส่วนตัวของเขาเขายังคงสวมชุดนอนสีขาวใบหน้าไร้ซึ่งอารมณ์ใดๆคุณผานิชถึงเวลากินยาครับพยาบาลกล่าวอย่างเบาๆแต่ผานิชเพียงแต่พยักหน้าแล้วก็กลืนยาอย่างเขายังคงพูดพึมพำชื่ออรยาอยู่เป็นระยะ วันนี้อรยาน่าจะมาเยี่ยมผมเขาบอกกับพยาบาลด้วยความหวัง พยาบาลมองกันอย่างเศร้าใจพวกเขาไม่สามารถบอกเขาได้ว่าอรยาไม่เคยมาเยี่ยมและคงจะไม่มา ในเรือนจำหญิง มีนตราตื่นขึ้นมาด้วยเสียงประตูเซลล์เปิดดังกราว ขึ้นถึงเวลาทำงานแล้วเจ้าหน้าที่เรือนจำตะโกน มีนตราลุกขึ้นอย่างเชื่องช้าชีวิตในเรือนจำทำให้เธอเปลี่ยนไปมากใบหน้าที่เคยสวยงามบัดนี้ดูแก่กว่าวัยผมที่เคยดูละเลียดบัดนี้ถูกตัดสั้น จันทรวันไปล้างห้องน้ำมีนตราถูกสั่งให้ทำงานหนักที่สุดเสมอ ระหว่างที่เธอกำลังถูพื้นน้ำตาไหลอาบแก้มเธอเธอนึกถึงวันที่เธอเคยสวมชุดเดรสราคาแพงนั่งบนโซฟาหลุยในคฤหาสน์ ถ้าฉันไม่โลภขนาดนั้นเธอกระซิบกับตัวเอง แต่สายเกินไปแล้ว กลับมาที่บริษัท อรยากำลังประชุมกับทีมบริหารใหม่ เราจะไม่เพียงแต่ฟื้นฟูบริษัทแต่เราจะทำให้มันดีกว่าเดิมอรยากล่าวกับทีมงานนโยบายใหม่ของเราคือความโปร่งใสและความรับผิดชอบต่อสังคม เสียงปรบมือดังกึกก้องไปทั่วห้องประชุม หลังการประชุมคริสเดินเข้ามาหาอรยา นายหญิงมีข่าวจากเรือนจำครับเขากล่าวอย่างระมัดระวังคุณมินตราขอพบคุณ อรยาเหลือบมองเอกสารบนโต๊ะไม่จำเป็นแล้วค่ะกระบวนการยุติธรรมทำงานของมันเสร็จแล้ว แต่เธอบอกว่าอยากขอโทษคุณ อรยามองออกไปนอกหน้าต่างบางครั้งการให้อภัยไม่จำเป็นต้องมีการพบเจอคริสพยักหน้าเข้าใจแล้วคุณผานิชล่ะครับเขายังคงถามหาคุณทุกวัน อรยาหายใจลึกๆบางคนเราต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง1 สัปดาห์ต่อมา อรยาเดินทางไปยังสุสานตระกูลวโรจน์เธอวางดอกไม้บนหลุมฝังศพของพ่อตาแม่ตาของผานิช ผมสัญญาว่าจะดูแลเขาครับเสียงของผู้จัดการสถาบันจิตเวชกล่าวบีไฮเฮอ ขอบคุณค่ะอรยาพูดโปรดดูแลเขาให้ดี แต่คุณไม่ต้องการไปเยี่ยมเขาสักครั้งเหรอครับบางทีมันอาจจะช่วยให้เขาดีขึ้น อรยาส่ายหัวการได้เห็นฉันอาจทำให้แย่ลง เขาต้องเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตโดยไม่มีฉัน ในคืนนั้น อรยานั่งอยู่ในห้องทำงานของเธอที่เดอะเนสเธอมองดูภาพบนจอคอมพิวเตอร์ที่แสดงให้เห็นความสำเร็จของบริษัทและโครงการเพื่อสังคมต่างๆที่เธอริเริ่ม แต่สิ่งที่ทำให้เธอยิ้มได้ไม่ใช่ตัวเลขหรือความสำเร็จ นายหญิงคริสเดินเข้ามาพร้อมกับเอกสารชุดหนึ่งโครงการบ้านเอื้ออาทรสำหรับพนักงานรายได้น้อยแล้วเสร็จแล้วครับ ดีมากอรยาพยักหน้าพรุ่งนี้เราจะไปเยี่ยมพวกเขา อรยารู้สึกถึงความสงบในใจที่สุดแล้วการแก้แค้นไม่เคยเป็นเป้าหมายของเธอการได้สร้างสิ่งที่ดีงามและปกป้องคนที่เธอรักต่างหากคือสิ่งที่สำคัญ เธอเดินไปที่ตู้เซฟและหยิบกล่องเล็กๆออกมาภายในเป็นพรมเปอร์เซียชิ้นเล็กๆที่ตัดมาจากพรมผืนใหญ่ในคฤหาสน์ บางครั้งการปล่อยวางก็คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเธอกระซิบกับตัวเอง อรยาเก็บกล่องนั้นกลับเข้าไปในตู้เซฟแล้วหันไปมองภาพเมืองที่สว่างไสวเบื้องล่าง เธออาจจะเสียความรักไปแต่เธอได้ค้นพบตัวเอง เธออาจจะสูญเสียอดีตไปแต่เธอได้สร้างอนาคต และนี่คือการเริ่มต้นใหม่ที่แท้จริง